มันมันเบี้ยไม่ดู
กินอะไร ฮะ ไหนกินอะไรเร็วๆหนูเจ็บแผลไหมเนี่ย
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะ แล้วอย่าร้องนะ ไม่เจ็บแล้วไม่เดินอย่างนั้นนะฮะ แต่ไม่เจ็บกันเต้นก่อน เต้นก่อนไม่เจ็บกันเต้นก่อน
มา
หืม
หาที่หนูดูไหมอ่ะ
กินเลย
ได้ เดียว
ไม่เอาอีกติดคอ
ไม่ติโก
ติด
ไม่ติ
ติด
อืม
กินไม่ได้
กินได้
เดี๋ยวติดคอลูก
อันนี้กินได้กว่า
ไหนเออเอาปิโป้ไปอันนี้เก็บ เดี๋ยวติดคอหนมอะไรนู่นหนมกรอบๆไหม นู่นไปดูข้างนู้นลูก
โอป้า
เอาอะไร
โอป้าเต่าโอป้าเต่าโอป้าเต่า
ปลาเต่าปลาเต่าเออดีๆเอาอะไรเร็ว
ป้าเต่าเต่า ปลาปลาน้ำปลาปลา
กี่ลูก
มึงควรเอาอะไรครับ
ปลาฉลาม
ปลาฉลามไหนอ่ะ
ควรเอาอะไร
หนูหนูไปเอาหนมของหนูก่อนไปลูก
ลูก
มาเรื่องหนม
ปลาฉลาม
เออวิ่งไปเออไปเรื่องหนมก่อนไปเรื่องหนมก่อน
ปลาฉลาม ปลาฉลามปลาฉลามปลาฉลาม
นี่ข้างนี้หนมอยู่นี่ เอาอะไรเนี่ยอ่ะใครปูเสื่อให้นั่งเนี่ยฮะ
เลย
<laughs> ใครปูเสื่อให้นั่งเนี่ย
อืมแม่
แม่อะไรแม่แม่ปูเสื่อที่ไหน ดื้อแล้วดื้อแล้ว
กินได้
หืม อันไหนกินได้
ไม่มี
อันไหนไม่มีอะไรเดี๋ยวโตเก็บขึ้นมา
มือ
เก็บขึ้นมาเดี๋ยวนี้ตีแล้วนะ
เอ้ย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 
เป็นอะไร
เอ้ย
ใครปูเสื่อให้นั่งฮะสกปรก นี่มาดูหนมข้างนี้มา
ไหน
นี่มาดูตรงนี้
ไหน
ทำดีๆ <laughs> ทำดีๆ
มันเรียกบอก
มาหนมอะไร อองตวน ลุก เอาดีๆดู